บัดนี้คณะราษฎร ทหาร พลเรือน ได้ทำการยึดอำนาจการปกครองไว้แล้วโดยเด็ดขาด
กังวลว่า อ่าคนดูเนี่ย มันมันจะคุณภาพมันเพียงพอสำหรับการเผยแพร่ให้คนดูหรือเปล่า
อืม
อ่ะ
ครับ
เพราะเรารู้ว่างานเรามันไม่ได้ทุนเยอะอ่ะงานโปรเจกต์เขาเรียกว่าแอนิเมชัน handmade
อืม
เรียกว่าแบบโอเคทำกันเองเพราะไม่มีเงินไปจ้างสตู จ้างไม่ไหวก็ค่อยๆทำขยับทีละนิดทีละนิดค่อยๆทำทีละ chapter ทีละ chapter จนจนจนมันเสร็จออกมาอย่างเงี้ยครับ แต่ผมว่าที่สำคัญเนี่ยเราได้เราได้คนที่มาช่วยเหลือเราเยอะอย่างเช่นทางศิลปินที่มาพากย์เขาเขาช่วยเติมอารมณ์ให้กับตัวละครต่างๆแล้วก็ทำให้แอนิเมชันมันสมบูรณ์ได้อาจารย์ประทีปมาช่วยทำเพลงประกอบ มันก็ช่วยเร้าอารมณ์อะไรเงี้ยเออผมว่ามันหลายๆองค์ประกอบรวมๆกันนะมันเลยทำให้แบบ แม้งานภาพมันอาจจะไม่ได้แบบจิบบิหรือว่าชินไคอะไรที่ที่เขาดูว่าทำไมไม่จ้างสตูญี่ปุ่นไปจ้างสตูจีนไม่มีตังค์จ้าง เออทำเองเถอะแต่ แต่พอบทมันได้โอเคผมผมเนี่ยคนคนที่ชมกันตอนนี้เขาบอกว่าบทดีแล้วก็เรียบเรียงดีแล้วก็เสียงพากย์ดีเสียงดนตรีประกอบดีแล้วก็โอเค
ครับ
animate ก็อาจจะไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบแต่มันก็แสดงให้เห็นถึงอารมณ์และสีหน้าได้
อืม
และมันเล่าเรื่องได้จุดประสงค์ผมสำคัญที่สุดเลยคือแค่เล่าเรื่อง
อืม
เล่าเรื่องที่เราต้องการสื่อสารออกไปให้ครบ
ครับ
อ่าและให้คนดูเนี่ยเราก็วัดกับคนดูเนี่ย แอนิเมชันแบบเนี้ย มันจะเข้าถึงคนดูหรือเปล่าเข้าถึงจิตใจคนดูหรือเปล่า วันฉายรอบปฐมทัศน์เนี่ย หนังมันยาว ผมก็ผมก็หวั่นๆนะ เข้าไปดูแล้วแบบถ้าเกิดคนเห็นงานภาพแล้วแบบโอ้ไม่ไหวแล้วกูเดินออกแล้ว เราก็นั่งรอไงเราก็นั่งนั่งนำ chapter มันมีหก chapter เราเราทำยี่สิบยี่สิบนาที chapter ละยี่สิบนาที
อืม
chapter หนึ่งเฮ้ยคนยังไม่ออก chapter สองคนยังไม่ออก จะรอดไหมวะจะรอดไหมวะเพราะสองเนี่ยสองมันเริ่มเข้าช่วงปฏิวัติมันเริ่มตื่นเต้นโอเคคนยังไม่ออกพอ
ฮะ
chapter สามกับสี่เนี่ยบทพูดเยอะ เพราะมันเป็นบทที่แบบเฉือนเหลี่ยมอ่ะ มันเป็นการอ่ายื่นร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราวใช่ไหมฮะแล้วก็ไปถึงเรื่องสมุดปกเหลือง
ฮะ
เรื่องตรงนี้มันจะเครียดมาก
อืม
ทีเนี้ยมีคนออกเดินออกมาแต่เดินไปเข้าห้องน้ำตอนแรกนึกว่าจะเดินกลับ เห็นถือกระเป๋ามาด้วยพี่กลับบ้านเลยวะแต่ว่าสุดท้ายก็เดินกลับมาคือเขาไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว แล้วตั้งแต่หนังเริ่ม chapter หนึ่งถึง chapter หกจนถึง final เนี่ย ทุกคนอยู่ในโรง
ครับ
ไม่มีใครเดินออกก่อนหนังจบ
อืม
ผมก็แบบโอเควะแอนิเมชันเรารอดละ ฉายวันที่เก้าเนี่ยเป็นรอบทดลองเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างหนักเท่าที่เท่าที่เราดูนะเราเราตัดเองมันก็หนัก
ครับ อื
เราเลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดคนแบบมานั่งดูแบบเต็มๆทั้งตอนเนี่ย เขาจะอึดอัดแล้วก็ดูแล้วแบบรู้สึกแบบ กดดันมากเกินไปหรือเปล่า แต่พอฉายสองชั่วโมงแล้วคนดูอยู่กับโรงนั่งอยู่กับที่กลายเป็นว่ามันไม่ใช่กดดันนะมันกดเขาอยู่กับที่จนเขาไม่ได้ลุกไปไหนเลยเพื่อดูให้มันจบ ท่านทูตเนี่ยออกมาบอกแอร์เย็นมากหนาวมากปวดฉี่มากแต่แบบ ไม่กล้าลุกออกเพราะอยาก ดูความต่อเนื่องของเหตุการณ์เราก็เลยมองว่าโอเคแอนิเมชันเนี่ยที่ฉายวันที่เก้าไปเนี่ย มันทำงานได้ เราก็เลยมีความสบายใจมากขึ้นในการฉายออนไลน์วันที่สิบสาม
อ่ะ
อ่ะนั่นแหละครับที่มาของการมาฉายวันที่สิบสามกับทำไมทำไมเราฉายวันที่เก้าก็เพื่อทดลองอ่ะว่าคนจะดูไหวไหม และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยประเด็นละเอียดอ่อนในแอนิเมชันเรื่องนี้มันค่อนข้างเยอะ มันอาจจะทำให้คนที่เป็น royalist
อืม
คนที่รักสถาบัน อาจจะรู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่าเพราะเราเล่นประเด็นของการใส่ร้ายของการใส่ร้ายรัชกาลที่เจ็ด
อืม
ประเด็นที่ เหมือนแบบมี มีกลุ่มคณะราษฎร รังแกหรือใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็มองว่าคนที่รักสถาบันเขาจะรับไหวไหมแต่กลายเป็นว่าไม่ไม่มีใครบ่นเรื่องนี้เลยทุกคน happy อ่าอย่างพี่ดีก็ happy อย่างท่านทูตก็ happy ทุกคนมาดูแบบเฮ้ยได้ได้ได้นั่นแหละครับ เราเลยสบายใจมากขึ้นในการฉายวันที่สิบสาม ก็ แต่ในวันแรกวันที่เก้า เขาคือคนที่เราเชิญมา เราก็เขาก็ตอบตามมารยาทหรือเปล่าเราเราคิดเผื่อไว้ตอบตามมารยาทหรือเปล่าเพราะแบบไม่กล้าแบบ เออมาติอะไรแรงๆเราต้องวัดกันอีกทีวันที่สิบสามแต่แล้วเนี้ยเราสบายใจขึ้นมาสักครึ่งหนึ่ง พอวันที่สิบสามฉาย feedback ดีมาก
อืม
ดี ดีแบบอืม เออมันดีมันดีจนจนเรารู้สึกว่าเออมันมันทำงานได้แล้วก็ ตอนเนี้ยมันแค่วันสองวันมันก็มาสามแสนวิวแล้ว
อืม
หนังสองชั่วโมงคนดูจบดูจบไม่พอฮะ ดูซ้ำเพราะว่ารอบแรกเนี่ยมันจะมีแชทด้วยไงเราเราฉาย premiere
อ่า
พอมีแชทเนี่ยคนมันกวนกันมันกวนกัน
อืม
มันกวนกันบางคนดูไม่รู้เรื่อง พอดูจบปุ๊บขึ้นรอบสอง บางคนดูจบขึ้นรอบสามขอเก็บ detail คือตอนนี้แบบเหมือนแบบเปิดค้างไว้แล้วก็ดูอยู่ตลอดเวลาทุกคนน่ะ และยอดมาตรงเนี้ยสามแสนกว่าจะสามแสนห้าแล้วผมก็แบบโอ้มัน มันทำงานได้ขนาดนี้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับแอนิเมชันเรื่องนี้เขาก็ดีใจกันหมด happy กัน happy กันมากแล้วก็ มันเหมือนกับว่าแบบ มันเป็นผลของการที่แบบเราทุ่มเทกันมาตลอดสามปีเนี่ย จากที่เราไม่รู้เลยว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงเส้นชัยมันจะเป็นยังไงเราเรามองภาพแอนิเมชันของเราไม่จบ แต่พอมันจบออกมาเนี่ยเท่าที่เราจะเข็นมาไหวนะ มันได้เท่านี้มันไปแค่นี้แล้วแหละ แต่คนตอบรับแล้วก็ยอมรับผมคิดว่า มันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจที่สุดแล้ว
อะไรอย่างนี้ก็
มีครับเรื่องปกติสังคมประชาธิปไตยมีสิทธิ์ด่าว่าอยู่แล้วว่าลายเส้นไม่สวยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนก็บอกว่าบิดเบือนแต่ก็ก็พยายามมีคนก็ไปถาม
อ่าอืม ฮะ อืม อืม
บิดเบือนตรงไหนตอบหน่อยเขาไม่ตอบ
อืม
ก็งงอ่ะแล้วตกลงอะไรบิดเบือนบางคนอาจจะไม่พอใจอ่าสัญลักษณ์ปลาหมึก
อืม
สีแดงเพราะว่าจริงๆสัญลักษณ์ปลาหมึกสีแดงเนี่ยเขาคือการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ในยุคนั้น
ฮะ
อ่าคอมมิวนิสต์อ่า ปลาหมึกสีแดงก็คือคอมมิวนิสต์รัสเซียที่ขยายอิทธิพลเข้ามา แล้วก็แทรกซึมเข้ามาในสยามก่อนหน้าที่คณะราษฎรจะปฏิวัติอีก
อืม
และมันก็คือแนวคิดที่ปรีดีเนี่ยนำไปดัดแปลง
อืม
แล้วก็มาอยู่ใน ตัวสมุดปกเหลืองที่มันมีปัญหาแล้วทำให้คณะราษฎรแตกกันแบบแตกกันยับมา
อืม
นั่นแหละคือจุดที่เราบอกว่าเนี่ยคุณเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยคุณมีแนวคิดในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศอย่างใหญ่หลวง กลายเป็น เศรษฐกิจแบบสังคมนิยมที่ไปในทางคอมมิวนิสต์คือการบังคับให้คนใช้แรงงาน
ฮะ
อ่า เนี่ยคือจุดประสงค์ของไอ้ตัวปลาหมึกสีแดงตัวนั้นแค่นั้นเอง ผลมันออกมาแล้วว่าสุดท้ายหนังเรามันไม่ได้น่ากลัวเลยเลย
ครับ
หนังเรามันคือการเล่าประวัติศาสตร์แบบตรงไปตรงมาแล้วก็ผมคิดว่าผมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะ เพราะมันมีหลายเรื่องที่เราไม่ได้หยิบมาเล่า
ครับ
เรื่องคณะราษฎรเนี่ยเรื่องวางระเบิดรางรถไฟดักในหลวง
อืม
อ่ะเราก็ไม่ได้หยิบมาเล่า เรื่องเอาเรือรบไปเล็ง วังไกลกังวลเราก็ไม่ได้เล่าเพราะ เราต้องการเล่าประวัติศาสตร์ที่มันยืนยันชัดเจนนะฮะถ้ามันถ้ามันยังไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือหรือดูแล้วมันเป็นการให้ร้ายเกินไปเราก็ไม่หยิบมาเล่าเราแค่เอาที่แบบให้เล่าว่าเส้นเรื่องมันคืออะไรอะไรมันเกิดขึ้นอะไรที่มันไม่เกิดเราก็ไม่ต้องเล่าก็ได้ ผมว่าเพราะมันขัดมันความขัดแย้งความแตกแยกทางการเมืองมันมันแรงมาก ยุคนี้เนี่ย คุณสนับสนุนพรรคหนึ่งคุณไม่สนับสนุนพรรคหนึ่งคุณด่าพรรคหนึ่งคุณชมพรรคหนึ่งถ้าคุณเปิดตัวเปิดหน้าทำแบบนั้นเนี่ย มันจะมีคนที่แบนคุณ
อืม
แล้วมันจะมีคนที่หนุนคุณ อ่าคนที่แบนคุณเนี่ยพอเข้าใจคนที่หนุนคุณเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบเหมือนว่ามันก็ยิ่ง ทำให้สังคมมันค่อยๆแยกออกไปเรื่อยๆแยกออกไปเรื่อยๆแล้วมันจะกลายเป็นต่างฝ่ายต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งกัน ใช่ไหมครับ
ฮะ
เนี่ยมันคือตอนนี้ประเทศเราเนี่ยเราประชาธิปไตยคือไอ้ความที่เราต้องทะเลาะถกเถียงมันเรื่องปกติเพราะประชาธิปไตยเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ถกเถียง
ครับ
แต่ตอนเนี้ยมันไม่เถียงกันด้วยมันไม่คุยกันเลย จะมาดีเบตกันไม่ไม่ไม่ดีเบตไม่คุยไม่คุยฉันจะอยู่แต่ของฉันฉันจะอยู่แต่ของฉันแยกกัน แล้วก็เนี่ยแยกความเข้าใจเป็นสองฝ่ายไม่มาคุยกันแล้วตีกัน
ฮะ
ผมมองว่าเนี่ยอนาคตของประเทศไทยเนี่ยมันจะยิ่งอันตรายขึ้นเรื่อยๆเราไม่ควรปล่อยให้เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับดังนั้นหนังเรื่องนี้เนี่ยเราก็เลยบอกว่าประวัติศาสตร์อะเราเคยแตกแยกกันมานะ เราเคยเกิดโศกนาฏกรรมเราเคย ประหัตประหารกันคนไทยด้วยกันเองนี่แหละที่ทำสงครามกันเอง เราจะให้มันเป็นแบบนั้นอีกหรอ เราเราเจออีกเรื่องอย่างเงี้ยตั้งแต่ตลอดประชาธิปไตยมาเนี่ยเราเจอเยอะมากแล้วเราไม่เรียนรู้กับมัน ทำไมเราไม่ช่วยกันปรับปรุงให้ประชาธิปไตยมันเปลี่ยนแปลงล่ะเราเปลี่ยนได้เราเปลี่ยนเริ่มจากตัวเองเริ่มจากการที่เรา หาพื้นที่ที่เรานั่งคุยกันด้วยเหตุผลเหตุผลจริงๆไม่ใช่การใส่ร้าย ถ้าเกิดคุณใส่ร้ายกันโดยที่คุณไม่คุยกันมันก็ไม่มีทางเจอเหตุผลไง ใช่ไหมครับ ใช่ครับคือผมแบกช้างมาแล้วอะตลอดสามปีแบกช้างตัวใหญ่ๆอะ แล้วมาส่งที่เส้นชัยตอนนี้ผมนั่งรอแล้วก็รอดูช้างมันวิ่ง ปล่อยช้างวิ่งทำงาน เนี่ยตอนนี้ช้างกำลังทำงานอยู่